สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทอดกล้วยจากกล้วยแขกจ้ะพี่น้อง ชุบแป้งทอดใส่กากขนมปังค่ะ ทอดให้คุณสามีกินกับ ไอศครีมค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ สูตรผัวรักผัวหลงเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่หลงมันบ่ฮักกะ เฮาหลงเอง สลาลา นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ทอดกล้วยเด้อค่ะพี่น้อง ทอดกล้วยใส่ชุบแป้งทอดใส่กากขนมปังจ้า ยั่วยั่วจวดจวดจับจับน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มันบ่หลงเฮาก็หลงมันเอง สลาลา แม่นบ่ค่ะพี่น้อง กับไอติมจ้ะไอติมไอศครีม ยั่วยั่วจับจักบาท นี่จ้ะ เป็นตะกินบ่ค่ะพี่น้อง เป็นตะแซ่บของเพิ่นอยู่ดอกเนาะ นี่สิกินกับไอศครีม เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตอยู่ต่างแดน เฮ็ดแต่กับข้าว บ่เฮ็ดกะย้านเพิ่นบ่ได้กินเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าว ทอดอันนี้บ่เป็นอยากกินแต่เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดกินเองบ่เป็นพี่น้อง สั่งมับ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 หายก็สั่งก๋วยเตี๋ยว เป็นตาสั่งหลาย นี่ละสูตรผัวฮักผัวหลงผู้ใดบ่ เคยได้เฮ็ดให้สามีกินก็เฮ็ดซะ เนี่ยทอดกล้วยนี่มีกล้วยกล้วยมันสุกงอมแล้วกล้วยมันสุกงอมแล้วก็เอามาทอดค่ะกินกับไอศครีม เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่ดอกเลยเนี่ย ซุปแป้งทอดแล้วก็ใส่กากขนมปังนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ละชีวิตอยู่ต่างแดนเฮ็ดแม่มแต่กับข้าวนี่ละ อยากหยังก็สรรหาให้มันกิน โมโห นั่งแทกกินเป็นพระอินทร์ตัว ให้ก็เฮาเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง อยากกินทอดกล้วยกับไอติม เฮ็ดบ่เป็นพะนะ ยากเข้าอีก อ้าวจัดไปค่ะจัดไป แต่ก็เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่ดอกละบ้า ก็สิกินนำเพิ่นอยู่ดอกล่ะมันหลายกินบ่เบิดดอกซ้ำนี่ แม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะไอศกรีมให้เพิ่น3ก้อนพอมันสิอ้วน ซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย จ้า จังไดก็ฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องฝากติดตามนะเด้อค่ะเด้อหรั่ง Channel เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามา คอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ